ไปดูศักยภาพของน้องๆเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ โดยพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณค่ะ ก็ได้ชื่นชมตัวแทนเยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ คว้ารางวัลชนะเลิศค่ะ ท่องจำอ่านอัลกุรอานนะคะ ระดับนานาชาติ ณ กรุงมักกะประเทศซาอุดิอาระเบียค่ะ ที่ทำเนียบรัฐบาลกรุงเทพมหานคร พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูร เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือสอบต.นะคะ ได้นำคณะนายอมัดสาเมาะค่ะ และครอบครัวตัวแทนเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผู้ชนะเลิศการทดสอบท่องจำอัลกุรอาน ระดับนานาชาติ ณ เมืองมักกะ ประเทศซาอุดิอาระเบีย เข้าพบพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ ด้านการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือว่ากพต.นะคะ ในการนี้ค่ะ พลเอกประวิตรก็ได้มีการชื่นชมและแสดงความยินดี ในฐานะตัวแทนของเยาวชนไทยที่ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะคะ ทางด้านของเลขาธิการสอบต.ค่ะ ก็ได้กล่าวว่าถึงแม้ว่าประเทศไทยประชาชนส่วนใหญ่นับถือพระพุทธศาสนาค่ะ แต่ก็ให้ความสำคัญกับการศึกษาและการปฏิบัติการเรียนรู้ทางหลักการของศาสนาในทุกศาสนาอย่างเท่าเทียม โดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ ให้ความสำคัญกับอัตลักษณ์ของทางศาสนา และการเรียนรู้ตามหลักคำสอนของศาสนาอิสลามอย่างเต็มที่ โดยการดำเนินงานของสอบต.นะคะ ก็ได้มีการส่งเสริมการเรียนรู้หลักการตามศาสนา เผยแพร่คุณธรรมความดี ความเก่งของเยาวชน และการเลี้ยงดูของครอบครัว ให้เห็นถึงความสำคัญกับการเป็นคนดี คนเก่งให้กับเยาวชนคนอื่นๆต่อไปในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อีกด้วยค่ะ